Product ใหม่ของเรานะครับ จะมีชื่อว่าฟิล์มหมวกฟิล์ม2ชิ้น จะมีตัวเข้มแล้วก็ตัวใส เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะต้องฉีดน้ำเข้าไปก่อนนะครับ แล้วตามด้วยฟิล์มชั้นแรกก็คือฟิล์มใส ใช้บัตรนะครับ เป็นบัตรแข็งรีดน้ำออกครับ แล้วเอาฟิล์มแผ่นที่2แบบเข้มติดทับเข้าไป หลังจากนั้นใช้การ์ดแข็งรูดเหมือนเดิมครับ หากในเวลากลางคืน ทัศนวิสัยในการมองมืดเกินไป ให้ดึงฟิล์มแผ่นตัวเข้มออกครับ